คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับน้องแนทอีกแล้วนะ น้องแนทคนดีคนเดิมของใครก็ไม่รู้นะ เออ วันนี้น้องแนทจะมาเล่นเกม นัก Lucky Neko นะคะ หรือแมวทองนะ เออวันนี้พกทุนมาที่หมื่นหกเกือบหมื่นเจ็ดเลยนะทุกคน เดี๋ยวจะมา เล่น bet หนักๆให้ดูเลยวันนี้ โอเค ขออนุญาต เล่นเลยแล้วกัน ไปที่ bet bet ห้าสิบก่อนนะคะ เป็น bet เป็น bet ไร้เกลือนะ เออ น้องแนทเชื่อว่าอย่างนั้นนะ ขออนุญาตสามสิบหมุนเปิดเทอร์โบไปเลยค่ะ โอเค ขออนุญาตไล่ bet นะ ต่อไปน้องแนทน้องแนทจะเพิ่ม bet เป็นแบบ bet ร้อยให้ดูนะทุกคน นี้ทุนหนาพอสมควรนะ เออ วันนี้ตั้งใจมาซื้อ future ให้ดูด้วยนะ เคมาแถวสอง วิน้องแนทเคยแตกเกมนี้ด้วยนะ เคยแตกเกม Lucky Neko ด้วยนะ แบบฉ่ำๆจึ้งๆเลยสิบมาแถวหนึ่ง อุ้ยคิวจ่ายต่อนะ คิวสวยนะ คิวเต็มจอนะสิบมา ปึ้งไม่มา โอเคไม่เป็นไร เอาใหม่เอาใหม่ อุ้ย scatter มาสามตัวเลยนะเมื่อกี้นี้ เออซูชิซูชิของแพงหรือเปล่าซูชิอ่ะ โอเคเหลืออีก สิบเจ็ดหมุนสุดท้ายนะคะกับ bet ห้าสิบนะ เดี๋ยวน้องแนทจะมาเพิ่ม bet ให้ดูนะคะ ต่อไปนะ ค่อยๆไล่ bet กันไปก่อนอ่ะสิบแถวหนึ่งมา เจมาก็ได้แถวสองไม่มานะ โอเคคูณสี่ ยังเบาอยู่นะ ยังเบาอยู่ ถือว่าไล่เกลือกันไปค่ะ โอเค เกลือของแท้ เกลือของแท้พัดได้ไหม โอ้สีม่วงเหมือนกันนะ แต่ไม่ใช่พัด โอเค เรามาขึ้นขึ้น bet เป็น bet ร้อยนะทุกคน โอเคค่ะสามสิบหมุนนะ เป็นอะไรได้บ้างเนี่ย เออไม่มีเลย โอเค ถ้าแมวมามันจะเพิ่มตัวคูณนะทุกคน คูณจังอดังไม่จ่าย มีอะไรไหลต่อไหมไม่มี เอ้ยใจเย็นใจเย็น ไหลไหลหน่อยได้ไหม ไม่เข้า future ก็แตกนอกก็ได้นะ ไม่ติดไม่ติด โอเค ขออันนี้ได้ไหมโคมไฟ เออ โคมไฟมา เจยังได้อยู่นะทุกคนเออ โอเค ไม่มา ไม่เป็นไร คูณสองไป คิวโอ้ย ไม่เปลี่ยนเป็นคิวนะ เคมาแถวสาม โอ้โหว่าวรัวๆแล้ว เริ่มว่าวกันแล้วอุ้ยมาอุ้ย โอเคค่ะ scatter อีกแค่ตัวเดียวนะแต่ช่องน้อยจะมาไหมไม่มาจริงๆด้วย เคแถวสอง โอเคเหลืออีกหนึ่งหมุนสุดท้ายนะคะขออนุญาตเพิ่ม bet อีกนิดนะเดี๋ยวค่อยซื้อ future นะทุกคนเผื่อแบบปั่นเข้านะ โอเค ขอสักสามสิบหมุนนะคะทุกคน scatter มันเริ่มมาแล้วนะหนูว่าอีกแป๊บเดียวน่าจะน่าจะลงหรือเปล่า คิวเออสวยขออะไรน่ะ กองเหรอ <laughs> เรียกไม่ถูกนะทุกคน สิบมาแถวหนึ่ง ขอสิบหน่อยได้ไหมเออคิวแถวสามค่ะ โอ้ยไม่มาโอเคสวย เคสวย โอ้คิวขาดนะแถวสาม โอเค ยังไง โอ้สวย มีตัวจ่ายต่อไหมอ่ะเอยังจ่ายต่อนะทุกคน เหลือสิบเก้าหมุนสุดท้ายแล้ว อุ้ยขาด scatter สองตัว เอ้ยขาดตัวเดียวอู้ช่องเยอะเหมือนกันนะช่องเยอะช่องเยอะ มาไหมอุ้ยเข้า future แล้วทุกคน โอ้ bet สองร้อยด้วยนะ bet สองร้อยด้วยนะได้มาสิบหมุนนะ เออขอปังๆหน่อยขอปังๆหน่อย ขอดีๆหน่อยได้ไหมเออไหลๆเลย กองมาแถวหนึ่งเขาเรียกอะไรไม่รู้นะหนูเรียกกองแล้วกันโอ้ยไม่มานะ เออคูณหกแล้วตอนนี้แมวมานะแต่ว่าไม่มีตัวจ่ายนะตอนนี้ อย่าว่าวอย่าว่าวอย่าว่าวขอร้องอย่าว่าว โอเคคูณสิบแล้วตอนนี้ เจจ่ายต่อคูณสิบไปเออคูณสิบสองแล้วตอนนี้ แต่อีกสี่หมุนสุดท้ายนะยังเบาอยู่นะตอนนี้ ขอแบบช็อตไหลๆหน่อยได้ไหมเฮ้ยเอไม่มานะแถวหนึ่ง ยังไงยังไง เออเอสวย สิบแถวสองมา ปึ้งโอเอมาอีก โอเค เคมาซูชิก็ได้อุ้ยซูชิมานะสวย โอเคเคจ่ายต่อขอเอหน่อยได้ไหมไม่ก็คิวแถวสองมา โอ้โหไม่มานะเออเราได้มาเท่าไหร่เนี่ย โอเค เราได้รางวัลก้อนโตมานะคะ ห้าพันแปด นะ เออ อุ้ยสวย ตอนนี้คูณยี่สิบแล้วขอพัดได้ไหมแถวแรก โอ้ยมาแถวสองทำไมก่อน เป็นเศร้า เป็นเศร้า โอเค อันนี้แตก แตกนอกนะทุกคน ปั่นเข้าเองนะ ปั่นเข้าเองนะ โอ้ย เข้ามันเข้าฟิวเจอร์นี่นะ โอ้ กำไรอีกแล้วนะ หรือว่า scatter จะลงมาอีกสองตัว ตอนนี้หนูก็ได้กำไรแล้วนะทุกคน โอ้พดทุนมาหมื่นหน่อยๆเอง ตอนนี้ได้มาสองหมื่นสี่แล้วนะ หรือว่าจะเลิกเลยนะ หรือว่าจะเลิกดี โอเค เดี๋ยวลองซื้อ future สักไม้ดีกว่าทุกคน โอ้ไม้หมื่นห้าอุ้ยตอนนี้ก็ได้กำไรแล้ว หนูขอลองซื้อไม้หมื่นห้าเลยแล้วกัน ไปอุ้ยเสียวนะไม้นี้ ไม่เคยซื้อแพงขนาดนี้มาก่อนนะ ครั้งแรกเลยนะ กับเกม Lucky Neko นะคะ ไม้หมื่นห้านะคะ ได้มาสิบหมุนอ้ามาลุ้นกันเลย ขอดีๆหน่อยได้ไหม โอ้ยอย่าว่าวสิโหไม้หมื่นห้านะทุกคน โอเค ขอสิบแถวสอง ขอสิบ สิบมา โอ้ยสิบมาทำไมก่อน ขอแถวสามเมื่อกี้หนูพูดขอแถวสองอีกแล้ว พูดผิด โอ้ยอย่าบอกนะจะโดนนะไม้นี้ เจ๊งเลยนะ โอเค ซูชิสวย เอ เอแถวสอง โอ้ย ซูชิยังจ่ายต่อนะ ขอ เอ ได้ไหม โอ้ย ได้รางวัลก้อนโตมานะ ได้มาเท่าไหร่เนี่ย ดอกนี้ อู้ ได้มา แปดพันสามร้อย นะ โอเค เหลืออีกสามหมุนสุดท้ายนะ แต่ว่ายังไม่ได้ทุนคืนนะ ไม้หมื่นห้านะทุกคน ขาดอีกห้าพันนะ จะได้หรือเปล่า จะทำได้ไหมอะ ไหนจะทำได้ไหม อย่าว่าวสิลูก เออ ต้องงี้นะ โอเค ได้แมวมา คูณสิบแปดแล้วนะตอนนี้ โอเค คิวสวย คิวเต็มจอไปที จ่ายต่อ เออ ซูชิยังได้อยู่ มีอะไรอีกไหม ซูชิมาแถวสอง โอ้ซูชิไม่มานะ โอเค ได้มาอีก สี่พันหกร้อย นะทุกคน อุ้ย หมุนสุดท้าย โอ้ย ยังไง ได้มาเท่าไหร่อ่ะ หมื่นสี่ โอเค ถือว่า ถือว่าไม่ขาดทุนนะ ถือว่าไม่ขาดทุนไม้นี้ โอเค สำหรับวันนี้พอเท่านี้ดีกว่า โอ้ ซื้อไม้หมื่นห้านะ โอ้ เสียวไส้มากทุกคน นึกว่าจะไม่ได้ ไม่ได้ทุนคืนซะแล้วนะ เออ แต่เราก็ยังกลับมานะ นึกว่าจะหลับซะแล้ว เกือบหลับแต่กลับมาได้นะ เออ สำหรับวันนี้เกม Lucky Neko หนูถือว่าปังนะ ปังเลยแหละ เออ ใครอยากดูน้องแนทเล่นเกมอะไรก็ขอกันเข้ามาได้คอมเมนต์ได้นะทุกคน คอมเมนต์ขอได้เลย เดี๋ยวน้องแนทจะเล่นให้นะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ เออ สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ